สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้คุณแม่จะ นำเพื่อนๆมาสู่การ แบ่งต้น พริก ก่อนที่เราจะแบ่งต้นพริกออกจากกระถางที่มีกระถางละ2ต้นเป็นแยกเป็นกระถางละ1ต้น คุณแม่ก็จะ นำเอาเพื่อนๆมาดู ปุ๋ยก่อนนะคะ นี่คือ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวอยู่เลย มูลไส้เดือนนี้คุณแม่เลี้ยงไว้ใช้ใน สวนอย่างเดียวนะคะใช้สวนตัวเองใช้สวนตัวเพราะว่าไม่ได้จำหน่ายนะคะ มูลไส้เดือนนี้ก็ เลี้ยงไว้นานแล้วไส้เดือนมูลไส้เดือนที่คุณแม่จะเอาไปใช้ก็คือจะเอามูลไส้เดือน แห้งๆนะคะเนี่ยแห้งๆแบบนี้ไปเลย กวาดเอานะคะ กวาดเอาโกยเอาแล้วก็ตัก ได้มูลไส้เดือนแห้งๆไปแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะเอาไปผสมกับดินปลูกของเราเพื่อให้ พืชพันธุ์ของเราเจริญเติบโต ได้ตะกร้ามาแล้วก็ใส่กระถางเล็กลงไป1กระถาง แล้วก็เอาวัสดุ ปลูกใส่นะคะ เอาไม้เอาอะไรใส่วัสดุใหญ่ๆนิดนึง เพื่อป้องกันไม่ให้ดินทรุดนะคะ หลังจากที่เรา เตรียมวัสดุเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ดินหมักแล้วนะคะ หมักแล้ว1เดือน ในถังนี้ที่เราหมักก็คือใช้ มูลวัว ผสมกับดินปลูกทั่วไปตามร้านขายนี่แหละค่ะ แล้วก็เอาใบจามจุลีใส่ แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตอนนี้เราเท ดินปลูกของเราลงไปแล้วก็มาผสมกับ มูลไส้เดือนนะคะ เราใส่มูลไส้เดือนไปนิดหน่อย ต่อไปเราก็เอา อันนี้คือดินนะคะ เป็นมูลวัวแช่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนานแล้วก็กลายเป็นดินนะคะ เอามาใส่ เพื่อไม่ให้เขาเค็มมากนะคะ เขาก็จะได้ มีแรง ในการเจริญเติบโต ต่อไปก็เอาดินใส่อีกนิดนึงนะคะ แล้วค่อยแบ่ง เอาดินปลูกใส่อีก แล้วก็โกยให้มันกลวงๆนะคะ นะ ขุดลงไปเลย ขุดจนไปถึง กระถางที่เรารองก้น ตะกร้าไว้แล้ว ทีนี้เราก็มาแบ่งออกในกระถางสีดำก็จะมี ต้นพริกอยู่2ต้นนะคะ เราก็ จิ้มจิ้มเอานะคะ ขุดเอา แบ่งออกจากกระถางดำมาใส่กระถางสีส้มนะคะ มีรากเยอะไหมไหนดูซิ โอ้โห รากเยอะพร้อมที่จะ ขยายแล้วนะคะ พร้อมที่จะเจริญเติบโตแล้วนะคะ วางลงไปแล้วก็กดนิดนึงเพื่อให้เขาแน่นนะคะ เพราะอย่างไร 1ไม่ทรุดลงข้างล่าง 2 ดินที่เราหมักนั้นเป็นดินร่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่แน่นนะคะ เราจะกดยังไงก็ไม่แน่นนะคะ เนี่ยก็ใส่ดินปลูกเข้าไปเรียบร้อย 1 กระถาง ต่อไปก็ เอาอีก1ตะกร้ากับ1กระถางมาค่ะ ตะกร้า1ใบแล้วก็กระถางรองก้น ตะกร้าไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นพริกทรุดลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็หาวัสดุปลูกวัสดุใส่เพื่อที่จะให้ดินร่วนลงไปนะคะ ป้องกันไม่ให้ ดินแน่นเกินไป ใส่เรียบร้อยแล้วเราก็ เอา มูลวัวที่เราหมักเป็นกลายเป็นดินมาแล้วนะคะ ใส่ลงไปนี่ก็ใส่ดินที่เราผสมไว้แล้ว เป็นดินที่เราหมักได้1เดือนแล้วนะคะรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปสัปดาห์ละ2สัปดาห์1ครั้งนะคะ อันนี้ก็คือ มูลไส้เดือนนะคะ เราเอาลงไป แล้วก็ใช้เกลี่ยเกลี่ยกลบๆไปนิดนึงนะคะ น่าได้แล้วกระถางนี้ก็มี2ต้นนะคะ มี2ต้น 1 2นะคะ เราจะแยกออก1ต้น เพื่อที่จะได้ กระถางพริก4ต้นเลยนะคะ4กระถางเลยวันนี้ จาก2กระถางก็แบ่งออกอย่างละ1ต้นก็กลายเป็น4กระถางได้นะคะ ขุดขุดขุดมายกมาเลยค่ะ โอ้รากเยอะนะคะ รากเยอะเอาลงไปเลยนะคะ กดนิดนึงนะเราก็เทดินปลูกลงไปค่ะ หรือเราจะโรยด้วย มูลไส้เดือนก็ได้สลับกันสลับครั้งกันนะคะ วัสดุปลูกของเราเราเตรียมเรียบร้อยแล้ว รับรองว่า ดินไม่แน่นนะคะนะ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ก็หาดินโกยๆใส่จนกว่า จะเต็มกระถางจะเต็มตะกร้าที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะแน่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็เอาดินหรือเอา มูลไส้เดือนใส่กับกระถางที่เราแบ่งมานะคะ ตรงนั้นมันจะกลวงนิดหน่อยเราก็ใส่ลงไป แล้วเราก็หาดินกลบนะคะ เพื่อให้ แต่ละกระถางมีดินเต็ม นะคะ เพื่อที่จะให้พืชของเราได้รับสารอาหารครบถ้วนทั้ง สารอาหารธาตุหลักธาตุรองเราเอาใส่ไปเลยนะคะ พริกเนี่ยมีผลนะคะ อายุ 120 วัน หรือว่า 4 เดือนเขาก็จะให้ผลผลิตกับเรา เขาจะเริ่มออกดอกนะคะ แล้วก็ติดผลถ้าเราบำรุงเขาดีเขาก็จะติดผลอย่างดีอย่างเยอะดกด้วยนะคะอัน เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กดลงไปนะคะ กดลงไปเลย เราจะได้ ต้นพริกทั้งหมด 4 กระถางสวยๆนะคะ ลำดับต่อไปเราก็จะเอาน้ำมารดค่ะ เราจะรดน้ำ นี่คือ ดินความอุดมสมบูรณ์ของดินมีไส้เดือนด้วยนะคะ ไส้เดือนนี้ไม่ใช่ไส้เดือนพันธุ์ AF ที่เราเลี้ยงนะคะ เป็นไส้เดือนที่อยู่ใน สวนของเรานะคะ เราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆก็มีไส้เดือนค่ะ ให้ความร่วนซุยกับดินที่เรา หรือว่ากระถางที่เราปลูกพืชผักไว้นะคะ ตอนนี้เราก็นำน้ำมารด ในน้ำก็จะมี เราแช่ หมักหรือแช่ มูลวัวนะคะ เราก็ตักมาสักหนึ่ง ขันแล้วก็ผสม กับดินผสม เราก็ผสมน้ำรดเลยนะคะ เต็มบัวรดน้ำ อันนี้ก็คือ ในสวนของคุณแม่ก็จะมีพืชผักหลายชนิดนะคะ ทางโน้นคือต้นมะพร้าวนะคะต้น